เจอสัตว์นะ ตัวอะไร อ๋อ เขาลุมไอ้นี่อยู่นี่ เซราโต โอ้โห บีดเลือดไหลใหญ่เลย ไม่น่ารอดนะโดนแรปเตอร์ลุมขนาดนี้ ไม่นานน่าจะเลือดไหลตายอะ หนีแล้วหนีแล้วหนีแล้ว โอ้คุกโคลนนะ เขาจะห้ามเลือดเขาจะห้ามเลือด ได้อยู่ ห้ามเลือดมั้งห้ามเลือดมั้ง เรียบร้อย โอ้โหลุมขนาดนี้เลยเหรอ เราหาไส้เราหาไส้ ไส้อยู่ไหน เอ๊ะได้ไส้มาแล้วอีฮิว โอเค perfect diet ไอ้ปอดมันเพิ่ม3จุดนี่เนาะใช่ไหม โอเค แล้วก็ หัวใจ หัวใจน่าจะมีคนกินไปแล้ว โหครั้งแรกเลยเนี่ยฝูงแรปเตอร์เยอะขนาดนี้เนี่ย <laughs> เราจะคุยกับเขาดีไหม ฮะ กลัวคุยแบบว่าเขารู้เราเป็นคนไทยเขาจะรุมกินเราอะดิ ใช่ ถ้าเป็นคนจีนขึ้นมานี่เรียบร้อยนะเราอะ โอ้แต่ชื่อเรามันก็ชัดเจนอยู่แล้วเนาะเฮ้ยไม่แน่หรอกมันอาจจะคิดคนต่างชาติก็ได้ <laughs> โหเซเรโตยังเศร้าอะเจอแรปเตอร์5ตัว <laughs> ไม่ตายก็เลี้ยงไม่โตอะจริงๆ แต่แรปเตอร์มันได้แค่ฆ่ากันเพื่อเอาความสนุกเนาะมันกินกันเองไม่ได้นะแรปเตอร์มันติด debuff เนาะ เฮ้ย เห็นตัวอะไรวิ่งขึ้นมาป่ะเมื่อกี้ริมน้ำอะ ตัวเล็กๆ ผมเห็นนะเมื่อกี้ตัวอะไรไม่รู้แบบ นั่นๆๆๆเห็นป่ะเห็นป่ะ ตัวอะไร ถ้าตัวเล็กเขาอยู่ในพุ่มเราจะมองไม่ค่อยเห็นเนาะ แต่ผมเห็นจริงนะ มีตัวหนึ่งเมื่อกี้ แรปเตอร์อยู่รวมกันแล้วเราแข็งแกร่ง ไม่ <laughs> ใช่นะนั่นพิภพวานอน แต่ก็จริงอะนะ สัตว์ที่มันล่าเป็นฝูง ถ้าอยู่เป็นฝูงก็แข็งแกร่งอยู่แล้วไง มีใครจะนำไปล่าตัวอะไรอีกไหม น่าจะต่างคนต่างมาแล้วมาเจอกันนะเปล่า มี2ขีดอะ แม่ อยู่กันเยอะขนาดนี้อยากเจอสเตโกเหลือเกิน <laughs> อยากเจอตัวใหญ่ๆอะอยากรุมกัดอะไรประมาณนี้ อันนี้ก็ไม่รู้พวกพี่ๆเขานั่งรอเหยื่อมาหรือเปล่านะ แต่เราน่าจะตัวใหญ่สุดปะเนี่ย ของเขาก็ใกล้จะโตตัวใหญ่สุดแล้วเหมือนกันนะ ไอตัวนั้นน่าใกล้ละ แต่2ตัวข้างหน้าเราน่าจะยังเล็กอยู่ แต่น่าจะ 60-70% ได้แล้วมั้ง ขอเทียบไซส์แป๊บนึง โอ้ ตัวพอๆกับเราเลย เล็กกว่าเรานิดนึง อ๋อ มันมีนี่มาด้วยนี่นา ไดโนเสาร์ มาตอนไหนเนี่ย มาตายตอนไหนเนี่ย ใครคาบมา อันนี้ก็กัดไม่รู้เรื่องเลย อันนี้หัวใจ โอเค กินเงียบ ตัวนี้ กินคนเข้าไป เฮ้ย คาโน่ปะเนี่ย เฮ้ย คาโน่ คาโน่ เฮ้ย ร้องเหมือนในหนังเลย เอายังไง คาโน่ ยังไง ยังไง คาโน่ โอ้ย เลือดไหลหนัก เลือดไหลหนัก ไปแล้วจ้า ออกมาก่อน โอ้ย หนีอะ หนี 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 เฮ้ย มีสองตัว นั่นตัวเดียวกันไหมเนี่ย อ๋อ ตัวเลือดไหลอยู่ตรงนั้น มีตัวใหญ่มา เอาละครับ คาโน่ปะทะแรปเตอร์ ไอตัวนี้เลือดไหลอยู่นะ จูครับ จู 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 โอ้ย เซราโตตัวน้อยมา เอากัดเซราโตตัวน้อยตายไปแล้วฮะ คาโน่ตัวนี้เจ็บหนักนะ ไปไหนแล้วไปไหนแล้ว อุ้ย จูกับจูจูจูกับต้นไม้ โอ้โหเกือบโดน จุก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  ไอตัวนั้นมันตกเลือดอยู่นะนั่นน่ะ เอาเรียบร้อยตกเลือดตายไปแล้วหนึ่ง อ๋อยังไงยังไงคาโน่เออฮู้ เล่นตัวใหญ่ก่อนนะ โดนลุมกินนะเพื่อนโดนลุมกินอยู่นะ ยังไงยังไง ยังไงเล่าเดี๋ยวได้ตายกันหมดเอาดิเอาดิเอาดิเออไอตัวนี้เล่นเป็นนะเออจะเรากระแทกต้นไม้ เลือดไหลไปดิหนีไปแล้ว เจ็บใช่ไหมล่ะ อันนี้อะไรวะเนี่ยกระเพาะหรือเปล่า อันนี้ปอด นี่ก็ปอด ไม่หัวใจข้าเอาหัวใจข้าคืนมาเอามันเอาหัวใจผมไปแล้ว โอ้เอาหัวใจข้าไปทำไมอ่ะเพื่อน แล้วไม่เป็นไรนี่มันเนื้อนี่มันก็ตัวเอสอยู่ดีนี่ป่ะไอ้กินเนื้อมันก็ได้ อ้าวคุกโคลนคุกโคลนเฉยเลย3.3 จุดนี่ปอด กระเพาะเราเต็มแล้วเนี่ย กินเข้าไปมีอ้วกแน่เลย นี่เราอยู่ครบ5ตัวเลยนะ 95% คาโน่ตัวนั้นหนีไปแล้ว โอ้โดนเรากัดหนักๆตั้ง2รอบมันก็ต้องน่าจะเลือดตกเยอะอยู่แหละ ตุยไปเรียบร้อย แหมถ้าเมื่อกี้เพื่อนๆรวมใจลุมอีกตัวหนึ่งน่าจะไม่รอดนะตัวนั้นนะ หนีเลยโดนกัดทีเดียววิ่งหนีเลย <laughs> แหมเมื่อกี้ร้องกันแบบเหมือน แรปเตอร์เรียกรวมฝูงนะเหมือนในหนังเลยอะ แถวนี้สัตว์ก็มาเยอะเหมือนกันนะ เดี๋ยวต้องมีมาอีกแน่เลย นั่งพักนั่งพัก นู่นนู่นนู่นมาละมาละมาละเห็นละเห็นละ กลับมาเนาะกลับมา เจอแล้วฮะ ผมว่าจะกลับมากินซากแน่เลย อยากกลับมาเจ็บตัวเหรอ ได้นะอยากกลับมาเจ็บตัว อะไรเอ้ย ลุมเบิ้ลลุมลุมลุม ลุมเลยลุมเลยเหยื่อมาถึงที่แล้ว ไม่มีใครเปิดผมเปิดนะ อันแน่รายการเฮ้ย กัดเราไหมฮะ เพื่อนนายเหรอ ไอตัวนี้มันกัดเราทำไมวะ ไม่ไว้ใจแล้วไม่ไว้ใจแล้ว มันก็กลัวเรานะเนี่ย ไปดีกว่า ต้องออกจากกลุ่มครับ ไม่งั้นเขาหาเราเจอ ไปดีฟ่า น่าจะเพื่อนเขาหรือเปล่า คาโน่ตัวนี้ เล่นคนละสายพันธุ์เหรอ ไม่เป็นไร เราอิ่มแล้ว เราได้3บัฟ ผมไม่สู้นะ เพราะไม่รู้ว่าเขาพวกเดียวกันหรือเปล่า ถ้าเกิดเขาพวกเดียวกัน4คนเราจะซวยเอานะ ถอยได้ถอย เราก็กลับมาเป็นบลูเหมือนเดิมนะ สแตนอโรน แต่ตอนนี้ผมเริ่มจะหลงทางแล้ว เดี๋ยวหาทางกลับบอยเคกัน อันนั้นเป็น ไม่มีใครตามมาใช่ไหม ถ้าอันนู้นเป็นพื้นที่แห้งแล้งเหรอ อ๋อ ตรงนู้นมีป่า โอ้ นู่นไง มีแซงจูรี่ด้วย เดี๋ยวไปดูแซงจูรี่หน่อย พอเราวิ่งออกมาไกลมากเลยนะ เราออกมาสำรวจไง ออกมาตามรอยเท้าสัตว์อพยพอะ แต่ก็ไม่เคยเจอสักที บ่อยแค่ใกล้แซงจูรี่นู้นป่ะ ใช่ไหม น่าจะใช่นะ เราวิ่งออกมาไกลมากอะ นู่นไง แซงจูรี่ เดี๋ยวผมขอนอนพัก ให้เลือดมันหยุดไหลก่อน เขาไม่ได้กัดผิดนะเมื่อกี้ เขาจงใจกัดเลยนะ ไปเดี๋ยวเรากลับบอยเคกันดีกว่า ได้ยินเสียงไดโนเสาร์ เจอละ ใช่แรปเตอร์กลุ่มนั้นไหมเนี่ย ใช่ด้วย ตามมาถึงนี่เลยเหรอ แต่ตัวขาวอะไว้ชื่ออะไรนะวิสบี้อะ เป็นคนที่กัดเรานะ มันก็ไม่กล้ามาเหมือนกัน ก็ว่าเห็นไดโนเสาร์แป๊บๆ มันมีความเป็นไปได้แค่ไหนที่มันจะวิ่งตามมาไกลขนาดนี้เนี่ย ถ้าจะไปทางเดียวกันน่ะ พวกนายมีพลังงานบางอย่างหรือเปล่า ตามเรามาถูกด้วย มันกระโจนใส่เราแล้วมันล่วงหรือเปล่าน่ะ ชาร์จ stamina ไว้หน่อยดีกว่า รู้สึกแม่งๆไก่คู่นี้เหลือเกิน งงเลยไม่งงงงไปตามเรามาถูกนี่แหละ พ้นระยะไปแล้วฮะ อันนี้ทะเล ไม่ใช่เขานะเล่นอีก บอยเคอยู่ไหนเนี่ยหลงแล้วเนี่ย เสียงหมูป่า กิน ให้ท้องอิ่มไว้ก่อน โอเค เดินทางต่อ ยังจำแมปไม่ค่อยได้เลยนะผมอะ เขายังอยู่ในกลุ่มเรานะ อะไรอะ อ้าวทำไมเลือดไหลมาล่ะ กวางเพิ่มตัวเอสเนาะ ถ้าเขายังตามเจออีกก็พิรุธแล้วนะ เอ๊ะหมูป่าเยอะแฮะบนเขา ถ้า1-1อะผมสู้อยู่นะแรปเตอร์ แต่เขาก็จะมาหาเรื่องเรา 2-1 สู้ยาก ตอนนี้ต้องหาน้ำจืดกินก่อนนะ นั่นก็ทะเล เฮ้ยผมวิ่งวนอยู่ขอบทะเลแน่เลยอะ คือตอนเช้าก็หลงทางแล้วนะ มืดยิ่งหลงทางเข้าไปใหญ่เลย เดี๋ยวก็เจอฮะ วิ่งไปเถอะ ตอนนี้หาน้ำกินให้ได้ก่อน โอเค ผมว่าผมรอเช้าดีกว่า วิ่งกลางคืนแล้วผมหลงทางวิ่งไปวิ่งมาผมวนกลับมาทะเลอีกแล้ว เอาไว้เดี๋ยวตอนเช้าค่อยวิ่งกับบอยเคกันดีกว่าเนาะ โอเคครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนเนาะเอาไว้พบกันใหม่ part หน้า แล้วเราก็ไปหาไดโนเสาร์ล่ากันต่อเนาะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย กวางโหนี่กวางไอตัวนั้นบั๊กตั้งแต่คราวนั้นยังไม่ไปไหนเลยเนาะ ให้กินเหรอ ไม่กินได้ปะล่ะ